สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตัดเงาะนะครับ เริ่มก็พอได้ตัดแล้วครับผม ต้นก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ได้แค่สองปี ปลูกหลายต้นอยู่ครับ แต่มาเป็นลูกสองต้นนี้เพราะปลูกก่อนนะครับ วันนี้เราก็จะมาตัดกันนะครับ ตัดเงาะนะครับวันนี้ นี่ครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ไม่มีแดดครับผม บริเวณรอบๆสวนนะครับ ครับผมก็ปลูกผสมผสานหลายอย่างครับ ลิ้นจี่ก็ได้กินแล้วนะครับ นี่ลิ้นจี่ครับผม วันนี้ก็มาเก็บผลผลิตเงาะนะครับ ก็ร่วงเยอะเหมือนกันครับ ตอนแรกดกกว่านี้อีกนะครับ ร่วงหมดแล้ว ปลอดสารพิษนะครับผม ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรนะครับ วันนี้เราก็มากินเงาะสดๆกันครับ สวัสดีครับ